สวัสดีครับ วันนี้ TP Home จะนำแบบบ้าน 2 ชั้นสไตล์ Contemporary พื้นที่ใช้สอยประมาณ 250 ตารางเมตรมาให้ทุกคนได้ชมกัน พื้นที่ใช้สอยภายใน แนวคิดในการออกแบบ จะเป็นยังไงนั้น ฝากทุกคนติดตามชมกันด้วยครับ เริ่มจากการออกแบบทางด้านภายนอกนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวบ้านนั้นจะเน้นไปที่ลักษณะของตัวบ้านสีขาว มีกล่องสี่เหลี่ยม แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีหลังคาทรงปัญญาที่คอยคุมแดดคุมฝน ให้เหมาะกับสภาพอากาศแวดล้อมภายใน ประเทศไทยของเราครับ และตัวบ้านหลังนี้นั้นก็ยังมีการสอดแทรกพื้นที่สวนหรือพื้นที่ต้นไม้นั้นเข้าไปในตัวบ้านด้วยทำให้ตัวบ้านนั้นดูมีความร่มรื่นมากยิ่งขึ้น และยังสร้างบรรยากาศที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยครับ โดยฟังก์ชันคร่าวๆของตัวบ้านหลังนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องทานข้าว 2 ห้องนั่งเล่น มีพื้นที่ซักล้าง จอดรถได้ 4 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 252.75 ตารางเมตร ส่วนราคานั้นผมจะมาบอกที่ท้ายคลิปนะครับ โดยรอบๆบริเวณบ้านนั้นผมแนะนำให้ทำเป็นสนามหญ้าหรือว่าทำเป็นสวนที่ปลูกต้นไม้ขนาดกลางได้ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ใต้ร่มเงาต้นไม้ทำให้ตัวบ้านนั้นมีความร่มรื่นมากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากการใช้ชีวิตภายในบ้านแล้วนั้น การใช้ชีวิตภายนอกบ้านนั้นก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนั้น ทุกคนก็ได้เจอกับโถง Double Height หรือ Double Space ทำให้ตัวบ้านนั้นมีความโอ่โถง โปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งตัวห้องนั่งเล่นนั้น เชื่อมต่อกับห้องทานข้าว ทำให้ตัวคนในบ้านนั้นได้มีปฏิสัมพันธ์กัน ในระหว่างที่คนหนึ่งกำลังทานข้าว และอีกคนหนึ่งกำลังดูทีวีอยู่ ซึ่งภายในห้องโถงนี้นั้น นอกจากแสงธรรมชาติที่จะเข้ามาแล้วนั้น เรายังได้ดื่มด่ำกับ วิวบรรยากาศภายนอกอีกด้วยครับ โดยฟังก์ชันในส่วนของชั้นหนึ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยที่จอดรถ 4 คัน ห้องครัว ห้องทานข้าว ห้องน้ำ 3 ห้อง และห้องนอนอีก 2 ห้อง ซึ่งสามารถแบ่งใช้งานได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่ได้ต้องการห้องนอน 2 ห้องที่ชั้น 1 ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้ เช่นจะปรับห้องนอน 1 ห้องหน้าบ้านนั้น ให้เป็นในส่วนของห้องทำงาน หรือว่าเป็นในส่วนของห้องสมุดห้องหนังสือ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ต่อมาเป็นส่วนพื้นที่ใช้สอยบนชั้น 2 นะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันหลักๆก็คือห้องนอน ทั้ง 3 ห้องนอนแล้วก็ ห้องนั่งเล่นที่เป็นลักษณะของการเปิดกระจก ที่ทำให้เรานั้นสามารถมองเห็นวิวได้ถึง 180 องศา ทำให้เราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการอยู่อาศัยและการพักผ่อนครับ โดยในส่วนของห้องนอนนั้น ทางปีกซ้ายของตัวบ้านจะเป็นในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ในส่วนขวามือนั้นจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องนอนอีก 2 ห้อง ซึ่งห้องนอนแต่ละห้องนั้นจะมีขนาดที่เพียงพอต่อการใช้งาน ไม่เล็กอึดอัดไปเหมือนกับบ้านจัดสรรที่ต้องการที่คุมงบประมาณ หรือว่าต้องการที่จะจำกัดพื้นที่ให้อยู่ในขอบเขตที่จำเป็นครับ และจากฟังก์ชันและพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 252.75 ตารางเมตรนี้ทำให้งบประมาณก่อสร้างนั้นจะอยู่ที่ 4.67 ล้านบาทครับ และทั้งหมดนี้คือการอธิบายตัวแบบบ้านหลังนี้นะครับ ครั้งหน้าผมจะนำแบบบ้านแบบไหน สไตล์ไหน พื้นที่เท่าไหร่ งบประมาณเท่าไหร่มานำเสนอ ฝากทุกคนติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage TP Home รับสร้างบ้านของเราด้วยครับ ทางแอดมินของเรานั้นจะคอยตอบคำถาม คอยให้ข้อมูล หรือรวมทั้งเสนอแบบบ้าน ถามความต้องการของแต่ละคน เพื่อให้ตรงใจกับคุณมากที่สุด และสำหรับวันนี้ TP Home รับสร้างบ้าน สวัสดีครับ